บรรยากาศบนท้องฟ้าสวยดี ไปค่ะ เนี่ยเราเข้ามา เข้าป่าลึกเข้ามาเรื่อยๆ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นต้นบลูเบอร์รี่นะเนี่ย น่าจะเป็นต้นบลูเบอร์รี่ป่า บุกป่าลุยดงทุกคน เราเจอเห็ดแล้วทุกคน แฟนบอกชื่อเห็ดอยู่นะคะ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ มันกินได้นะคะ ไม่รู้เนี่ย ทุกคน อันนี้จะเป็น เห็ดผึ้ง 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 เห็ดผึ้งของแท้ หนึ่ง สอง สาม อืบ ว้าว ทุกคน ดอกใหญ่ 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 ไป ได้แล้วครับท่านหนึ่งดอกเด้อ ได้แล้วหนึ่งดอก
No.
เว้
Jedna.
ไปกันต่อทุกคน
You šukaj, you hľadaj. You not mushroom, me, one, two. Huh?
ผู้ชายบอกว่า เธอหาเห็ดเจอบ้างหรือยัง <laughs> จะให้หาเจอได้ยังไงเนาะ เดินตาม เดินตามกลัวแต่หลงป่านี่แหละ ทุกคน แล้ววันนี้นางก็ใส่เสื้อสีเขียวมาด้วยนะ เห็นไหม เสื้อเขียว กลมกลืนกับป่าอีก กลมกลืนกับต้นไม้นะ เมื่อกี้ก็เจออยู่ดอกเดียวโดดๆนะ เห็ดผึ้งมันจะชอบขึ้นแบบที่ชื้นๆ ชื้นๆ ชุ่มฉ่ำอ่ะทุกคน ดอกที่สองของเรา ยังไม่เจอนะทุกคน เขาพากันไป Darling this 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 ว้าว darling one two this
No, vidíš to zbieraj, good.
this one two นี่
No, very good.
อีก
This.
โอ้ย three ทุกคนเห็นสามหน่อ นี่ เจอแล้วทุกคนสามขาฉันเจอสามขา ผู้ชายมาแย่งฉันเก็บอีกแล้ว
No, you too much.
ว้าว เออเหอเออเหอนี่ขาใหญ่ เอาถุงมือมาอยู่นะ
No, this very good.
นี่ โอเค เอาถุงมือมาแต่ไม่ใส่ ถ้าใส่ถุงมือแล้วไม่ถนัดทุกคน เพราะว่าต้องถ่ายวิดีโอด้วย ได้มาอีกสามขาแล้วทุกคนคะ ได้มาอีกสามขาแล้ว ไป บรรยากาศรอบๆทุกคนคะ แดดจัด แดดจัดแต่ว่าก็แอบหนาวอยู่นะคะ ไปกันต่อ โอ้โห darling
Huh?
this big one
Big, yes.
ว้าว ว้าวทุกคนบอกชิคกี้ darling ว้า ว
Yes, this very good.
<laughs> โอเค
This very good.
Yes อันนี้ดึงออกมาไม่หมดนะทุกคน อันนี้ก็จะเอาด้วย โอ้โห ขาใหญ่มากทุกคนค่ะ เห็ดผึ้งของแท้ เห็ดผึ้งของแท้ หลังจากที่เข้าป่ามา เจอแล้วทุกคน นี่ เห็ดนี้เราจำได้ อู้ darling ไปแซม many no ยันนะดาวะ 3 4 5 6 this
Ah, yes, like
This
this many.
This too.
This eating.
This eating, yes.
Yes.
โอเคทุกคน เราไม่ใช้มีดหรอกเราใช้มือเลย เราใช้มือเลย ทุกคน ฉันได้10ดอก ฉันตั้งวิดีโอถ่าย แต่ว่าฉันน่ะลืมกดบันทึกวิดีโอทุกคนเอ๋ยฉันเสียดายมาก Yes.
Yes.
ทุกคนเจออีกแล้วนะคะทุกคน นี่สองดอก ฉันจะเอาเห็ดไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ เพราะว่าถ่ายด้วย ถ่ายด้วยแล้วก็เก็บด้วย มันจะช้า ดีทำหำทุกคน ดูเห็ดสีนี้สิ มันเป็นตระกูลเห็ดผึ้งนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่า มันเอิ้นว่าเห็ดอีหยังนะ เออ ชื่อมันยาวทุกคน โอ้ย ดูสิ นางโดนแทะโดนกัดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร อันนี้ลูกมัน ผู้ชายจะไม่ค่อยชอบเห็ดดอกเล็กๆนะคะ นางชอบดอกใหญ่ๆ คนค่ะ นี่คือเห็ดของเราที่เราได้นะคะ ไปต่อ ไปค่ะทุกคนค่ะ เรากำลังจะเปลี่ยนป่านะคะ เปลี่ยนป่าไปหาอีกป่าหนึ่งก่อน ส่วนป่านี้ก็เดี๋ยวให้ดู
Dobre, dohodnite. Hej. Čau.
ป่านี้เราก็ได้ประมาณนี้นะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ พอประมาณ
Nech sa páči.
หุยอ้าวทุกคน ทุกคนอันนี้ดอกใหญ่มากเลยเห็นไหมโอ้โหนางโดดๆเลยทุกคนค่ะโอ้โหโอ้โหขาวอวบโอ้โหปกปก
This one.
ปกปกอ้าวทุกคน
This too. <laughs> Cook too. This, yes.
เย้
My God.
ทุกคน
Very good.
เรามาเจอตอนใกล้จะกลับทุกคนค่ะนี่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 ว้าวทุกคน ดอกที่สองของตรงนี้นะคะ ไปไปไป
No, darling.
ดอกที่สองของตรงนี้
No.
ฉันจะไปเก็บเองให้ผู้ชายเขาปาด
This one.
นี่ดอกที่สาม ดอกที่สาม ดอกที่สาม ว้าว โปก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 เห็ดผึ้งของแท้ไม่ต้องซื้อแล้วนะฉันน่ะ หลังจากที่ผู้ชายซื้อมาเมื่อวันอาทิตย์ใช่อุ้ย two darling two
Good. Počkaj, dvojičky.
These มีสองหน่อทุกคน ตรงนี้ได้ห้าดอกแล้วเด้อ นี่ ว้าว เออ แบบนี้ค่อยชื่นใจหน่อยทุกคนค่ะ ค่อยชื่นใจหน่อย แล้วแบบ
No, vidíš, oh, thank you, Forest.
นางกำลัง สวยนะทุกคน
This very good. Na jednom mieste.
<laughs> นางกำลังสวยเลย เนี่ย แล้วก็ไม่โดนไม่ค่อยโดนแมงแทะนะ
No, chvála Bohu.
ทุกคนว้าวคิดว่ามันหมดแล้วนะ ฉันเดินมาส่องดูทุกคนมันยังมีอยู่ย่านะคะ นี่
Ah, this is very good.
ดอกสวย ดอกสวย ดอกสวยไม่ช้ำ
Nádherné.
เฮ้อทุกคน เจออีกแล้ว
Ty kokso.
ว้าว
Táto si dobre našla.
ป่านี้มันจะเป็นแบบว่า มันไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคนแต่ ว่า
This one.
เจอแต่ละอันคือแบบใหญ่มากเลย ว้าว ว้าว
Dobre.
ดูขามันสิทุกคนเอาไป อีกแล้วทุกคน เจออีกแล้ว ทุกคนขาใหญ่มาก โปกโปกโปก
This staré.
ขามอยู่ไหน โอ้โหนี่ทุกคนคะโอ้โห โอ้โห ดอกใหญ่มากๆทุกคนดอกใหญ่ ดอกใหญ่ แมลงตับเต่า ไม่ใช่แมลงตับเต่า นี่แมลงอะไรไม่รู้นะปล่อยนางไปก่อนอะ อันนี้จะเป็นตะกร้าคุณผู้ชายนะคะ อันนี้จะเป็นดอกใหญ่สุดเลยทุกคนค่ะ นี่ ตะกร้านางมีแต่ดอกใหญ่ๆนะนี่ นี่ อันนี้จะเป็น <laughs> ตะกร้าเราก็จะสกปรกหน่อยนะ วันนี้เราหมานเห็ดแบบนี้ทุกคน เนี่ยเห็ดแบบนี้ นางว่ากินได้นะ อร่อยดีนางว่าอย่างนี้แหละนี่ เรา <laughs> หมานเห็ดแบบนี้นะคะ เราจะเอาไปทำความสะอาดที่บ้านเด้อนี่นะคะ ทุกคนเรามาเจอตรงนี้นะคะ นี่ประมาณ 5-6 ดอกทุกคนค่ะ นี่ นี่ที่เราเจอ นี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็อันข้างใต้ทุกคนค่ะนะคะ ได้เห็ดไปไม่เยอะนะคะทุกคน แต่ว่ามันมีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ นี่แหละมาเจอมุมนี้นะคะ
Husté.
ดอกหญ้าก็เยอะๆนะคะ นี่ ฝ่าดงดอกหญ้าไปเลย จะได้วิวสวยๆนะคะ นี่ นี่ นี่
Nie.